โอ้พอน้องยานก็เฮาสิไล่มือเลยเนาะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อแรงเมื่อแรงเมื่อแรงเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะมาพี่เอ๊ะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้องอากาศก็หนาวลมก็แห้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวคำก็มาเปิดคลิปอยู่พี่แล้วเนาะพี่น้อง เดินเคาะไก่หั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเลาะหาโง่เนาะพี่น้องหาโง่ยามแลงหามาพุมาแลงเนาะพี่น้อง หามาแลง ไปสิไปกับน้องเอและก็น้องย่านเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำๆได้แล้วเนาะสามโมงแล้ว ลมก็แห้งๆเริ่มหนาวแห้งหั้นนะพี่น้อง ค่ำได้แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปกันเลยแล้วเนาะพี่น้องเอ๊ะสบายดีแน่ สบายดีบ่สบายดี ย่านได้สย่าน เดอีเมะกะ อีเมะท่าอีเทงอีเมะบ่ได้ไปนำ ย่านไปสิเล่าละ ไม่ใช่เมะบักย่านเด้ เออ เพิ่นออกไปทาอยู่พุ่นเลยไปเอปะไปย่างไปน้ำอาย หาอาม่าอาม่าซะเอเนาะ ไอ้ย่านออกไปทาพุ่นแล้ว ย่าน ปะ เดน้องย่านเนาะพี่น้อง ปะไปหาโง่ไปทางนาโคกผู้ โง่โตแน่ได้ย่านเอ้ย อ่าเพราะว่ามีโง่สาวค่ำแล้วก็โง่ของพ่อน้องย่านเนาะพี่น้อง ก็ไปน้ำเดียวหั้นนะ พ่อน้องย่านก็เป็นน้าบ่าวของสาวค่ำนี่แหละพี่น้อง พาบักลายัง ไปสามคนมื้อนี้ ห้ามาโมงกะ เป็นดกอยู่ได้พี่น้องปีนี้ แถวกกแถวแคมป์ขอไก่นี่เนาะ เฮาสิไปพุ่นละบน น้องเอน้องย่านแล่นไปพุ่นแล้ว ลมแห้งอะไรมื้อนี้ แต่เก่าเคยเอาแถวหน้าโคกหั้นนะพี่น้องเฮาก็เลย ไปหาแถวหน้าโคกนั่นละ บางมื้อก็บ่ได้พูดดอกโง่ก็เพราะว่า มันอากาศหนาวเด้ก็เลย เพิ่มเฮิ่นโง่อัน ไปบังกองเฟิงอยู่หั้นนะพี่น้อง ผู้เด็กเด็กไปพุ่นเลย ย่านไปทางนี้บักละไปทางนี้ ไปมองโง่นะอย่าขึ้นไปเทิงพุ่นได้ ขึ้นไปเทิงมันไกลเติบ ท่าได้ย่านเอ้ยท่าแด้ ไหวแต่แท้ละ น้องย่านกับน้องเอ เล่น เห็นบ่ย่านโง่นะแม่นบ่โง่แท้เฮานะ อย่าเล่นไหวหลาย ท่าแด้ อันนี้ก็แม่นหน้าโคกเนาะพี่น้องหน้าของ ไทยบ้านหนองกึมนะพี่น้อง เดี๋ยวแถวนี้แม่นนาโคกหมดเลย เห็นละ เออท่านี้ก่อนน่ะ โง่กำลังย่างลงมาบักละ ท่านี้ก่อน บ่ได้จังย่างขึ้น โง่แท้เฮากำลังย่างลงมาพี่น้องเอ้ย กำลังลั่งลงมาเนาะ น้องย่านเห็นแล้ว ผู้น้องแห้งขนาดเนาะพี่น้อง สัตว์วูดๆเลย เด็กโง่สอคำก็เห็นแล้ว น้องเอน้องย่าน เด้โง่เสาคำตัวอัน ตัวแขนมากระโลงแดงนี่แหละเนาะพี่น้องเสียงป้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 งอยู่นี่ ตัวนี้เป็นโง่เสาคำเนาะ เด้ตัวนี้แหละ ตัวนี้กับแมนเนาะโง่เสาคำ เป็นลูกของตัวนี้ สองตัวนี่แหละโง่เสาคำเนาะยัง ตัวเทิกตัวนึงยังบ่เห็น สงสัยไปน้ำโง่เขาน้องย่านผู้ โง่เขาน้องย่านอยู่ทางพูนเนาะ โง่พอน้องย่านนะนะอยู่ทางพูน เอ๊ะเอ๊ะสบายดีเอ๊ะ น้องเอดีใจ ได้มาหาโง่เนาะเอเนาะ
มาถ่ายเอ้ยเนี่ย
เอ๊ะมาพี่ มาพี่เอ๊ะ ได้ได้ได้กำลังลงมา กำลังลงมา น้องเออย่าพาอย่าพา ใส่ตัวนั้นแหละ ใช่ เข้าที ใช่เอ้ย เข้าสิใกล้ไปแรก ใกล้ไปว่าอยู่แรกแล้วค่ะไม่พูดหรอก ถ้าว่าเสียงเสาคำบ่ได้ยินปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าอันเสาคำยังบ่ทันมีไมค์หั้นนะพี่น้องยังใช้ไมค์โทรศัพท์อยู่เนาะ นี่คือเลย โอ้โหเอ้ยนะ งูเถิก งูเอ้ย ไม่ใช่งูไทยตัวนี้ยัง งูย่านด้วย เออไปยัง แค่นักกระล่องงู โง่เอ้ย โง่ไป เจ้งรถกับนั่ง
โง่ไปให้มันอยู่หน้าขาม
เอาอยู่หน้าขามบ่
เออมันไปมันออกหน้าขามปุ๊
ไปพุ่นละ
อืม
เพื่อวาว
อืมจะก้าวกับมันเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วพุ่นละ
มันเนาะพอ
นี่เห็นแล้วโง่พอน้องเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเริ่ม มาเริ่มขึ้นเลย อากาศหนาวแล้ว นี่ตรงนี้แหละ เห็นแล้วพี่น้อง นี่แม่นโง่ของพ่อน้องญาติเนาะพี่น้อง แล้ว เห็นเอ้ยอยู่บ่ละ
อืม เจ้าไรโก้ผมจะเก็บเป็นยูเจ้า
ฮะ
เจ้าไรโง่ผมจะเก็บเป็นยูเจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาพี่เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมาแรงมาแรงมาแรงโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแรงมาแรง มาเอ้ยจับเองเหมือน นี่น้องเอเพิ่นกับเมยยางเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นบ้าอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไล่โง่มาเลยแบบนี้ อันนี้จับกล้องโง่ ตอนแม่ย่าน งานโง่ตัวคือเห็นบ่ คือเห็นโง่ตัวเองโง่ตัว
เออ
หรือว่ารู้เนาะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาทางนี้ อือขุมเนาะ วันนี้เฮาสิมายามเบิ่งขุมเนาะพี่น้องมา มามองนี่เพิ่นเห็นขุมหั้นนะ คือเรามีเควด เดี๋ยวเฮาสิสะเบิ่งก่อน เอาไม้สะเบิ่ง มีบ่เนาะ แต่เก่าเสือยามคุมนะได้แต่แท้ๆ เขต มีแต่อัน มีแต่จีน่ายพี่น้องเอ้ย น่ะ จีน่ายกับกระปูน้อย บ่มีเขตเถอะ บ่มีคุมนี่ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งขุมนี่ลองเบิ่ง แตะเก่านายามคุมนะได้เขตหน้า เขตจิกได้ ปีแต่เก่า ปีนี้ยังวิทยามจักเถอะ เราก็สิลอง บ่มีพี่น้องเอ้ย ว่างเปล่าเลย ขุมนี้ได้เสือ ขุมนี้เพิ่นมีหูนึง บ่มีจักขุมเลย งานมาแม่ย่าน พากันเฮ็ดหยังนั่น สิมาเบิ่งขุม มาเด้อมาเด้อ ขุมนี่ก็สวยน้อย บ่มี แต่ก็เนื้อ สะลงไปก็บ่มียานเอ้ย ยามคุมก็บ่มี เป็นตาละมีหั่นนะก็เลยสะเบิ่งมาพี่เอบ่เมื่อยบ่ ไปไปไล่เอาโง่ไป ไล่เอาโง่ลงไป อ่ะอ่ะ ไล่โง่ไปต่อเนาะพี่น้อง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่ไปไว้หน้าผู้เจ้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไล่เอไล่ ไล่โง่มาลุ เฮ้ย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  ฮะตัวนี้ ยังไปพี่อยู่ เฮ้ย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  โง่กับเข้ารุดแล้วนะ เสือเข้าออกแล้วจะเห็นแล้วเราจะจับได้ตัวนี้แห่แห่ได้พี่น้องเอ้ย อีแดงนี่แห่ขนาดเลย เฮ้ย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  เข้ารุดซ้ำ ได้เหาะหน้าผู้เจ้าแล้วเนาะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่มาไว้หน้าพระเจ้านี่ไปได้ย่านบ่ได้ย่านเฮ็ดพี่เลออันนั้นนะไปเด้อเมื่อเด้อตอนนี้สาวคำกับน้องย่านและน้องเอก็ได้ไล่โง่มาไว้อยู่หน้าเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า และสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย